แทนเจ้าอาวาส วัดใหญ่สุทธารามพระอารามหลวง ยาติมะยังภันเตวิสุงวิสุงรัก มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณตายะ อทินนาทานาเวระมณี สายะปริตังภูปมังคลัง วิตติ
สัพเพกาเม จะ รูเป ภุมมา จายันตุ เทวา ติฏฐันตาสันติเก
ในงานอาคารพิธีเปิดหอประชุมคมสันวิทยาคารในวันนี้ กับผมขออนุญาตรายงานความเป็นมาของหอประชุมคมสันวิทยาคารโดยสังเขปดังนี้ หอประชุมคมสันวิทยาคารได้ริเริ่มจากท่านคมสันเอกชัย อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ในฐานะศิษย์เก่าวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี ได้เล็งเห็นว่าวิทยาลัยควรจะมีพื้นที่จัดกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษา
บอกกับทุกคนนะครับว่าวันนี้ก็ดีใจที่วันนี้เราได้มากระทำพิธีเปิด นะครับอาคารคมสันวิทยาคารของ วิทยาลัยเทคนิคชลบุรีอย่างเป็นทางการในวันนี้ นะครับซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านได้ ได้ทราบจากการกล่าวรายงานไปแล้วนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ร่วมกันหลายฝ่าย นะครับร่วมกันตั้งแต่การผลักดัน นะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีโดยร่วมกับท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีที่นี่ด้วยนะครับขอ กระทำพิธีเปิดอาคาร หอประชุมคมสันวิทยาคารของวิทยาลัยเทคนิคชลบุรีณบัดนี้ นะครับและขอให้ทุกๆท่าน นะครับ มีแต่ความสุขตลอดไปครับขอบคุณครับ
ลำดับไปขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ผู้ใหญ่ฝ่ายพระนำลงไทย
วิทยาคุณปลื้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นความหมายความเข้มแข็งความมั่นคงวิ
ครับครับได้ ไปได้ครับครับ